แต่ยังไงมีมาไล่เอาละกัน
บ่ขอซื้อของขวัญ
มีมาไล่
ให้นาง
ไปดูว่าไปไหนที่นั่นน่ะ
ไปแป๊บเดียว
ซื้อใส่
บ้านน้ำหอม
ซื้อแป๊บเดียว
ป้าโอ้แม่เจ้าคือผู้งามค่ะแม่ เขาจะทายเจ้าลง YouTube ผู้ชายถามหาเจ้าดีดี เขาทายสวยเด้แม่เขาบ่ทายขำคืออีนัดเด้
อีหันมาหาไทย
อีนัดมันทายเจ้ามันทายขำเด้
จะไล่
จอบเอาแตะเฮียตะดากเอาประสัน
เออกูเผลอมาได้เลยติดต่อมาเหรอนะกัน
เออโอ้ย ส่งให้กันดีดีเด้อมันส่งประจานเจ้าน่ะอ้อมทีบจ้า
อืม
ที่หนึ่งเลย
อีบดีนี่อีบดีนี่
เออ ป้าเอายาเขาไปเห็นเจ้าใส่ชุดนี้จากเทีย
มันใดอ่ะ
โอ้ยชมพูเลย
ก็มัน
ที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งซอยชัยภูมิที่หนึ่ง แต่ว่าเขาบ่ให้อันนั้นบ่ยะหลิน เขาบ่ให้ร่วมตัวบ่ตำรวจไล่บ่
ยังมือแรงไหม ยังมีรวมอะไรอยู่มันเห็นกับเธออยู่อย่างนี้สิว่าเบียม
เออ ไอ้เวลคัมไอ้ ไปจากรอบแล้วยะหลิน
รอบเดียว
ป้าเมื่อคืนเจ้าคือบ่ไปแก้แค้น เจ้าต้องสองอุ้มคิงเจ็ดแปดห้า ได้หลายตาอยู่ได้เนาะ
ไม่
ถ้าเขาบ่มีฮอตเก้าฮอตแปดเขาลบเบิด
ตายเรียนเลย
เออ เขามีซื่อๆถ้าเขาบ่มีเจ้าได้กินเรียบ มื้อนั้นเจ้าก็มื้อนั้นเจ้าก็เสียหลายอยู่ด้วยยะหลิน
ตัวตายลูก เสียสองพัน
เออ มื้อนั้นค่อยเสียซี่หั่นน่ะมื้อเดียวกับเจ้าน่ะเมื่อวานนี่ห้าเป็นหนี้เขาอ้อมวงค่อยเนาะ Very quiet today. Pattaya so quiet. อ้ายยายหมา ก็มาหาจับแขกสิคุณแม่
อ่ะแม่ไปตรงนู้นเจอนู้น
แม่ไปอยู่ไหนมา
ร่อนไป โอ้ยทำไมเงี้ยหน้าตาเป็นเป็นเงี้ย
แพ้เครื่องสำอาง
เหรอ
แพ้ครีมในเน็ต
เห็นร่อนไปทั่วหมด
แม่มันไม่มีไหนไปทำจะทำยังไงไม่มีที่ทำงานร้านแม่ปิดไหมเนี่ย
ปีด
โอ๊ยเบื่อหน่ายเนาะ จะพอนั่นหน่อยจะพอไปไหนมาไหนได้หน่อย
จับเลยเห็นโพสต์ทั่วไปหมด
ฮะ
เห็นไปกับเพื่อนนู้นนู้นก็เทยนู่นนี่นั่นนั่นนั่น
โอ้ก็อยู่ด้วยกันเฉยๆไม่มีอะไรทำ
นั่นปะ
จ้า
ออกไปนั่งเล่นอยู่ซอยแปดไปนั่งเล่นอยู่ซอยแปดทำอะไรกินซอยแปดเหมือนกัน
ได้ไปไหนเนี่ย เออ
กูกรีดอยู่ตรงโน้นเออ
หาเพื่อนเหรอ ได้ไปหาแม่นีไหมเดี๋ยวนี้เจอไหม
ก็แม่ ไม่ได้ไปเลย
ตั้งแต่พร้อมกันนั่นน่ะเหรอโอ้
เออไม่เคยไปเลย ก็ไม่ได้เล่นไพ่ก็ไม่ได้ไปหาเขาไม่ได้อะไร
เออเออเลิศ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 
เห็นยายเก๋บอกว่าจะกลับบ้านไม่รู้กลับไปยังก็ไม่รู้
เออเลิศเล่นไหมก้าวเก
ไม่ค่อยเล่นเนาะช่วงเนี้ยตังค์น้อย
เหรอ
save ตังค์
เออใช่ เมื่อคืนนี้เน่าเมื่อคืนนี้เน่าห้าพัน
ตังค์แล้วช่วงนี้ เหรอเออมีตังค์ก็เล่นไปเถอะเออมีตังค์เออ
ยืมเขา
save ตังค์ก่อนตอนเนี้ย
เออเออ
โอเค
จ้าแม่เฮงๆปังๆ
ว่างไปหาแม่นีเถอะว่างๆไปหาแม่นีลองโทรหาเขาดูมีเบอร์ไม่ใช่เหรอ
มีอยู่ก็ไม่มี คนไปเนาะถ้ากับคงกับข้าวกินกันเนาะ
เออโทรหาเขาดูไม่รู้เขากลับไปลาว
จ้า
หน้าคนใส่
สาวเชียงใหม่
อุ้ย ตายค่ะ
สาวเชียงใหม่ได้น่ะ ยืนหนึ่งได้น่ะมีผัวเกาหลีญี่ผัวญี่ปุ่นพูดด้วยน่ะ
โอ๊ย
ญี่ปุ่นเลี้ยงด้วยน่ะ ที่หนึ่งได้เยหลิน
โอ๊ยเฮ็ดอะไรอีกเนาะค่ะ
เจ้าต้องยอมนะ
โอ้ย โอ้ยไปสีกันอีกแล้วนี่เรา
บ่แขกประจำนั่งบ่
อืมเจ้าของร้าน
ผู้หญิงน่ะบ่เจ้าของร้านน่ะ
มอผู้ชายอยู่ส่วนร้าน
อ๋อ เอายายหลินตอนที่ข่อยมาปาร์ตี้งานมันเกิดเจ้ามันเป็นร้านอย่างวะให้เช่าตะกี้อะ
อืม
มีคนเปิดอยู่ด้วยนอนบ่เขาเพิ่งปิดบ่
บอได้ล่ะ
อ๋อบ่
สีกันดีดี
ป้า ติดใจแสดงว่าติดใจชะนี่เนาะ
ลุงทอหัวเธอดิไหม หลอกก็สวยพอนะอีเทีย
เออนางกะเปผู้ชายกับมา
ผ่านมันค่อยทอขาดิ
ผู้ชายน่ะบ่
อืม
ผู้ใหญ่บ่
อัน มันมันต้องสีกันมันจะแล้วมั้งมันฉันเมามากใส่เหมือนฉันยังยามจำคุย
ป้า
หาตัวตายเอาได้นะ
เออ
งาลงมาสิล่ะ
โอ้โอ้
ฉันบูไปจับเลย
โอ้เลิศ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 
เอ็ดดีบ่ รูปแบบไงมันนี่อายกับน้อง
เออ
หัวอีนั่นมันหรอเตี๋ย
ผัวไผ